ท่อส่งแก๊สของรัสเซียที่ส่งไปยังยุโรปเกิดไฟลุกไหม้ รัสเซียโจมตียูเครนและยูเครนโจมตีฐานทัพอากาศของรัสเซีย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านในเช้าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีเข้าใส่กลางเมืองโอเดสซาประเทศยูเครน การโจมตีดังกล่าวทำให้เกิดไฟลุกไหม้บริเวณร้านขายสินค้าในโอเดสซาและเกิดไฟลุกไหม้ในพื้นที่กลางเมืองโอเดสซาหลายจุด แหล่งข่าวโอเดสซาอินโฟได้เปิดเผยคลิปภาพในระหว่างที่โดรนคามิกาเซ่ของรัสเซียได้ร่วงหล่นใส่พื้นที่ในเมืองโอเดสซา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าจากการที่กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีเมืองโอเดสซาในช่วงเช้ามืดของวันนี้ เป็นการยากมากที่จะสามารถสกัดกั้นโดรนคามิกาเซ่ของกองทัพรัสเซียได้ เนื่องจากกองทัพรัสเซียได้มีการวางแผนเตรียมการโจมตีแบบใหม่ โดยที่กองทัพรัสเซียได้ส่งโดรนคามิกาเซ่หลายลำบินออกจากแหลมไครเมียเข้าไปยังพื้นที่โอเดสซาและบินอยู่ในระดับความสูงที่ประมาณ สองพัน เมตร เมื่อโดรนบินไปถึงเป้าหมาย โดรนทั้งหมดจึงได้ทิ้งตัวลงเข้าทำการโจมตีพื้นที่เป้าหมายพร้อมๆกัน การโจมตีแบบนี้ทำให้หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสกัดกั้นได้ยาก และนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังได้โจมตีเข้าใส่เมืองซาโปริเซีย การโจมตีดังกล่าวทำให้อาคารบ้านเรือนที่พักอาศัยของชาวบ้านได้รับความเสียหาย ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย และในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเกินระหว่างวันที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เกิดเหตุไฟลุกไหม้ท่อส่งแก๊สที่ส่งจากรัสเซียไปยังยุโรป ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้รายงานว่า จุดที่ไฟลุกไหม้ท่อส่งแก๊สนั้นอยู่ในพื้นที่เมืองซุดจา แคว้นคุช ประเทศรัสเซีย ยังไม่มีการรายงานสาเหตุที่แน่ชัดว่าเหตุใดไฟจึงลุกไหม้ท่อส่งแก๊สดังกล่าว แต่ว่าชาวบ้านในท้องถิ่นสามารถมองเห็นแสงไฟสว่างวูบวาบได้แต่ไกล เพราะว่าเปลวไฟได้พุ่งทะยานสูงขึ้นไปบนท้องฟ้า นี่เป็นมุมมองจากจังหวัดซูมีประเทศยูเครนสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณที่เกิดไฟลุกไหม้นั้นจะมีท่อส่งแก๊สเรียงรายกันอยู่หลายท่อครับ
ตามคลิปภาพที่แหล่งข่าวในท้องถิ่นได้นำเสนอจะครับ
และสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณอาคารที่อยู่ฝั่งด้านซ้ายของหน้าจอ ก็ดูเหมือนว่าจะมีไฟลุกไหม้ภายในอาคารดังกล่าวด้วย ตรงนี้ครับด้านซ้ายของจอภาพนี้ คาดว่าอาจจะเป็นห้องที่มีการใช้สำหรับควบคุมหรือว่าเปิดปิดวาล์ว แต่ว่าจุดที่เกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงก็อยู่บริเวณจุดที่มีท่อส่งแก๊สวางเรียงรายกันอยู่หลายท่อครับ และบริเวณจุดที่อยู่ฝั่งด้านขวาของจอภาพ มุมฝั่งด้านขวาครับก็มีไฟลุกไหม้ด้วย อาจจะเรียกได้ว่าไฟได้ลุกไหม้ทั้งซ้ายและขวาและตรงกลาง การที่เกิดไฟลุกไหม้บริเวณจุดที่อยู่ตรงกลางนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับว่า จะถูกโดรนโจมตี แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสภาพอากาศที่แปรเปลี่ยนหรือไม่ ก็คงต้องรอคอยรับฟังอีกครั้งหนึ่งครับแต่ว่าในช่วงนี้ รัสเซียได้ทำการโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่องโจมตีสถานีด้านพลังงานโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน และยูเครนก็ได้ทำการโต้ตอบกลับไปโดยการโจมตีสถานีด้านพลังงานของรัสเซียเช่นกันและโจมตีพื้นที่ทางทหารของกองทัพรัสเซีย และในเช้าวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานว่า ในพื้นที่ฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียมารินอฟกา ในภูมิภาควอลโกกราดประเทศรัสเซียนั้น ถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ตามการรายงานจากแหล่งข่าวช็อตในรัสเซีย ได้รายงานพร้อมกับคลิปภาพที่อยู่ในความมืด แต่ว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นมีเสียงโดรนคามิกาเซ่บินเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นอย่างน้อยเจ็ดครั้ง ฐานทัพอากาศมารินอฟกาในวอลโกกราดประเทศรัสเซีย เป็นสถานที่ที่กองทัพรัสเซียนำเครื่องบินสอดแนมรวมทั้งเครื่องบินจู่โจมทิ้งระเบิด ซึ่งเป็นเครื่องบินรบทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียไปจอดประจำการไว้ที่นี่ เมื่อวานนี้ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า กองทัพยูเครนก็ได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีฐานทัพอากาศเองเกลสอง ในซาราตอฟประเทศรัสเซีย และทำให้คลังเก็บมิสไซล์คลังเก็บอาวุธของรัสเซียที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณพื้นที่สนามบินเองเกลสองนั้น เกิดการระเบิดครับเกิดการระเบิดตั้งแต่เช้ามืดจนถึงสายๆและจนถึงตอนเย็นการระเบิดยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่อง และตามการคาดการณ์ก็ได้ระบุว่า มีความเป็นไปได้ที่เครื่องบินจู่โจมเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซีย อาจได้รับความเสียหายคือรุ่น ที ยู เก้าสิบห้า และเครื่องบินรุ่นอื่นๆที่จอดอยู่ภายในสนามบินอาจได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด สองวันมานี้ดูเหมือนว่ายูเครนจะพุ่งเป้าให้ความสนใจในการที่จะ ลดขีดความสามารถด้านการบินของกองทัพรัสเซีย ลดขีดความสามารถของกองทัพรัสเซียโดยการ กำจัดมิสไซล์รวมทั้งพื้นที่ฐานทัพอากาศของกองทัพรัสเซียซึ่งก็อาจจะมีเป้าหมายในการสร้างความเสียหายให้กับเครื่องบินรบเครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียที่กองทัพรัสเซียได้ใช้ในการทั้งสอดแนมและโจมตียูเครนอย่างต่อเนื่อง ในเช้ามืดของวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า เกิดไฟลุกไหม้บริเวณสถานีจ่ายน้ำมันคาฟคาสกายา ในคูบัน จังหวัดคราสโนดา ประเทศรัสเซีย ไม่มีการรายงานยืนยันแน่ชัดว่าการที่เกิดไฟลุกไหม้ในเช้าวันนี้ เป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากการที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีสถานีจ่ายน้ำมันของกองทัพรัสเซียเมื่อวันก่อนหรือไม่ ซึ่งหน่วยดับเพลิงของรัสเซียก็ได้มีการระดมเจ้าหน้าที่รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ เมื่อวานนี้ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า ก็มีรายงานว่า ไฟได้ลุกลามจากถังน้ำมันขนาดใหญ่ จากหนึ่งถังไปอีกหนึ่งถังที่อยู่ข้างๆกัน และในเช้ามืดของวันนี้ก็มีรายงานว่าไฟยังคงลุกไหม้อยู่ภายในเขตพื้นที่สถานีจ่ายน้ำมัน
Все небо озарилось. Я в шоке.
คาฟคัสกายา การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าเมื่อวานนี้ ยูเครนได้ยกกำลังพลเข้าไปในหมู่บ้านริมชายแดนยูเครนรัสเซีย ในเขตพื้นที่เมืองเบลโกรดประเทศรัสเซีย หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทหารยูเครนได้ยกกำลังพลเข้าไปจนถึงแนวฟันมังกร หรือแนวป้องกันของกองทัพรัสเซีย และสามารถเข้าทำการยึดจุดบัญชาการศูนย์บัญชาการของกองทัพรัสเซียที่กองทัพรัสเซียใช้ในการบัญชาการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่จังหวัดซูมีประเทศยูเครน หมู่บ้านนี้มีชื่อว่าเดมิดอฟกาและกองทัพยูเครนได้ทำลายศูนย์บัญชาการการรบของกองทัพรัสเซียในหมู่บ้านแห่งนี้แล้ว การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าแน่ให้กดคอมเมนต์แต่แสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพครับ สวัสดีครับ